คนใหม่นะครับแห่ง ประชาชื่นนะฮะ
ไปไหนพี่
<laughs> รับจ็อบเหรอ
รับจ็อบครับ
5 6 7 ไป โอเคมาเอาจริงเลยจริงเลยจริงเลย ไม่เป็นไร นี่อย่างนี้ แล้วขยับพร้อมนะโอนไว้โอนไว้ มองมองไว้
ครับ อันนี้ก็จบกองแล้วนะครับ
โต้ยตรงนี้
มีทุกอย่าง ไม่เอาไม่เอาแบบที่แบบใส่ชุดอะไรนะมัสคอต ไม่เอา